นักการเมืองหญิงหัวขวาจัดของออสเตรเลียได้สร้างความตกตะลึงให้กับเพื่อนร่วมงานครับ หลังจากที่เธอนั้นได้สวมชุดบูราก้า ซึ่งเป็นชุดของสตรีมุสลิม ที่ปิดบังตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเข้าไปในสภา โดยเธอนั้นเรียกร้องให้ออสเตรเลียแบนชุดดังกล่าวครับ พอลีน แฮนสัน วุฒิสมาชิกและผู้นำพรรควันเนชั่นที่มีนโยบายต่อต้านมุสลิมและผู้อพยพ ได้สวมบูราก้าสีดำเข้าห้องประชุม และนั่งอยู่นานกว่า 10 นาทีจึงถอดออกครับ เธอนั้นเรียกร้องให้ห้ามการแต่งตัวด้วยชุดบูราก้า โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง พร้อมทั้งบอกด้วยว่าคนที่ต้องการแต่งตัวด้วยบูราก้า ควรไปอยู่ในประเทศที่เหมาะกับพวกเขา แต่ว่าจอช แบรนดิส วุฒิสมาชิกและอัยการสูงสุด ได้กล่าวตอบโต้กลับไป จนได้รับการยืนปรบมือจากเพื่อนสมาชิกครับ ขณะที่แฮนสันย้อนถามแบรนดิสว่าหากคนที่สวมหมวกกันน็อกเข้าไปในธนาคาร ศาลหรืออาคารอื่นๆ จะต้องถอดออกก่อน ทำไมถึงไม่ใช้วิธีนี้กับคนที่ปกปิดใบหน้า และไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นใครอย่างชุดบูราก้าบ้าง ขณะที่แบรนดิสซึ่งโกรธมากจนเสียงสั่น พูดชัดเจนครับว่ารัฐบาลจะไม่ห้ามบูราก้า และตำหนิแฮนสันว่าละเมิดศรัทธาอิสลาม บ่อนทำลายความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนมุสลิม นอกจากนี้การนำเครื่องแต่งกายทางศาสนามาล้อเลียน ยังเป็นการกระทำที่น่าตกใจอย่างยิ่ง และขอให้เธอทบทวนการกระทำของตัวเองด้วยครับ